สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ สดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ทำงานค่ะ ทำงาน ล้างจาน <laughs> โอ้ ส่งงานพี่ยูพี่น้อง ส่งงานพี่ยู วันๆเราก็ต้องทำงานนะ ส่งงานพี่ยู อะไรก็เป็นงาน อะไรก็เป็นงานหมด ส่งได้หมดทุก ทุกอย่างทุกชิ้น ที่ชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา ตื่นนอนขึ้นมาก็ทักทายฮัลโหล จากนั้นก็ทำหน้า ทำงานบ้าน ทำอาหาร หลังจากทำอาหารเสร็จเราก็ล้างถ้วยล้างชามกินข้าวเสร็จล้างถ้วยล้างชามเราก็ลงได้ทุกคลิป ทุกคลิปเป็นเงินทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง ชีวิตประจำวันของเราเป็นเงินทั้งนั้น แต่บางครั้งมันก็จะได้ช้าหน่อย บางครั้งมันก็จะได้เร็วหน่อย แล้วแต่ คลิปเราปังหรือไม่ปัง ถ้าคลิปเราปังก็เร็วหน่อย แต่คลิปไม่ปังก็ช้าหน่อย อดทนสู้กันไปนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ ล้างจานค่ะ ล้างจาน เราทำงานล้างจาน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย กินข้าวเสร็จก็ล้างจานนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้จะได้ความจริงแล้วพี่น้อง ใกล้จะครบร้อยแล้ว ใกล้จะได้ครบร้อยแล้ว ขาดอีกสาม สิ้นเดือนนี้ก็คงจะเอาให้มันถึง มันจะถึงไหมเนี่ย สิ้นเดือนเนี้ย ขาดอีกสามค่ะ ขาดอีกสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจ๊ตุ่มก็ล้างจานไปคุยไปนะคะ ส่งงานพี่ยูค่ะ อะไรแล้วก็ส่งงานพี่ยูได้หมดนะคะพี่น้อง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ มีเพื่อนช่วยเพื่อนนี่แหละ เพื่อนก็ดูให้เพื่อน เพราะคลิปเราไม่ปัง เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน เราเดินไปคนเดียวไม่ได้นะคะพี่น้อง เราต้องจูงมือกันเดินไป จับมือกันเดินไป เพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนดูเรา เราดูเพื่อน น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า จูงมือกันเดินไปค่ะพี่น้อง เราทำคนเดียวเดินคนเดียวเราไปไม่ได้ เราต้องมีเพื่อนๆช่วยเดินไปเป็นเพื่อน จูงกันไป ใครถึงก่อนก็จูงมือคนข้างหลังมองมาคนข้างหลัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากมาย ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลก เพื่อนก็ดีดีนะ เพื่อนเจ๊ตุ่มก็มีแต่คนน้ำใจดีทั้งนั้นเลยนะ มีคนจิตใจดีทั้งนั้นเลยนะ เข้ามาช่วยเจ๊ตุ่ม เข้ามา support เจ๊ตุ่ม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอบคุณมิตรภาพที่แสนดีของเพื่อนๆ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำงานไปคุยไปค่ะพี่น้อง ล้างจาน นานๆจะล้างสักทีหนึ่ง <laughs> นอกนั้นมีแต่คุณตาล้าง เจ๊ตุ่มนานๆจะมีคอนเทนต์สักทีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ล้างถ้วยล้างชามก็เป็นคอนเทนต์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลก ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ เราได้อีกหนึ่งคอนเทนต์แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ล้างจานก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ใช้ชีวิตประจำวันของเราเป็นอีกหนึ่งชีวิตประจำวันของเรานอกจากทำกับข้าวนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขออนุญาตนะคะ บ๊ายบายค่ะ